หมื่นบาทว่าซั่นผีว่าเออซื้อไว้แล้วว่าซั่น
โอ้ก็ได้อยู่
เลขตัวเก่าว่าซั่นให้กลับกันเพิ่นว่า
จ้ะ
อืม
มื้อคืนนี่มาอธิษฐานนี่ปู่อธิษฐานเลขตัวนี้
ปูที่ฐาน
บาดนี้เพิ่นเลยบอกว่าเอาตัวล่างคือกันตัวล่างให้กลับกันว่าซั่นว่า
โอ้ค่ะ
ตัวล่างให้กลับกันบาดนี้งูบาดนี้มาแล้วงูให้บ่มีแนวฝากดอกงูเนี่ยเอาไปเลี้ยงนำแนวว่าซั่นงูสองหัวปู่ก็จับไปโลดแล้ว
อืม
จับมาโลดโยมบอกฮ้องนำว่าซั่นว้ายมันสิกัดเจ้าหรอกว่าซั่นว่ามันบ่กัดดอกเอาไปเลี้ยงวัดเฮาว่าซั่นเนี่ยปู่ก็เลยตีเป็นสองเจ็ดเออสองเจ็ดนั่นล่ะ
ค่ะ ปูฤาษีใส่ซองเจ็ดเนาะค่ะ
เออสองเจ็ดสองสองตัวขันมันลง
ค่ะ
อืมนี่สั่นล่ะ
ฟันดีขนาดเนาะปูเนาะ
เออฝันนี่ล่ะขึ้นแต่มาคุ้มให้เลขให้กลับกันคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นเลขตัวเก่าว่าซั่นว่าสองเนี่ยสองสามเมื่อคืนให้สองสาม
มันขึ้นได้สองสาม
เออสองสาม
โอ
ให้กลับ้กันว่าซั่นกูเลยมาเฮ็ดสองสองสี่สองนี่บ่เทพเพิ่นให้เอาเอารถ
อืม
มันถืออืมมันก็ดีละ
ฟันจังซี่มันก็ฟันดีแล้วเนาะค่ะปูเนาะ
อืมบางหนึ่งหันเขาเจ้าออกอยู่ขันน้ำมนต์เด้บางหนึ่งหันบางวันศีลมือเลขสิออกหัน
ค่ะเอาเอาเอาอยู่ขันน้ำมันต์ตัวใดปู
ไทบ้านชุมพลมาเฮ็ดอันมาอาบน้ำน้ำ
จ้ะ
สามตัวเลยแล้วเจ็ดห้าศูนย์
โอ้ยเนาะปู
เขาเจ้าได้
เพิ่นไปออกขันน้ำมนต์เนาะ
เขาเจ้าได้อยู่เด้เขาเจ้าได้
เขาเจ้าได้แม่นบ่ปู่
อืมอืม
อืม
โอ้เสียดายเนาะปูเนาะ
อืม
พลาดเทียละแต้มเนาะปูเนาะอันที่ปูให้เนาะ
เออเอาเอาละหามันแม่นก็แม่นหามันบ่แม่นก็
เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
เออ
บ่แม่นก็บ่แม่นติ
มันเบิ่งเอาเออ
จ้ะ
ว่านั่นแหล้ว
เป็นแนวทาง
หลวงพ่อเทพบ้านหนองแวง
อืมตัวใดเหรอใช่แล้วแม่นบ่เพิ่นเขียน
ค่ะ
เพิ่นนั่น
ให้
เพิ่นเขียนเพิ่นมาสันเขาน้ำหมู่ว่าน
โอ้เลเลขหลวงพ่อเทพ
หลวงพ่อเทพ
นี่เด้อ
หลวงปู่แปร
โอ้ค่ะ
นี่บ่
เออนั่นล่ะ
อ่า
โอ้
เออ
อ่าปู่ก็ <laughs> ลมพัด
เออไปไปเออ
เลขหลวงปู่เทพเอาเลขเลขปูในตำนานเนาะค่ะปะทะเลข
ปู่เทพเด้
ปูเทพเนาะบัดนี้
ปู่เทพศูนย์สี่
ปูเทพ เพิ่นให้ปูมาว่าซั่น
ล่างศูนย์สี่เลยฟันธงเลยศูนย์สี่มันว่า
โอ้ฟันธงศูนย์สี่ตีปูเทพเพิ่นว่า
ล่างอย่างเดียวเลยว่า
อืม
อืม
ปู่เทพเพิ่นถูกลอตเตอรี่เด้งวดหั้นสองสาม
ว่าเออเพิ่นวางซั่นล่ะ
จ้ะ
<laughs> เอาว่าซั่นเด้หาเขามาใกล้ๆข้าเขาบ่ได้ไปเพิ่นว่าเขียนไว้เขาแน่ว่าซั่น
สี่ห้า จ้ะ
อืม
บ่ได้อันนี้แหมปู่
เออ
เพิ่นโชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ่งอยู่สองสามปู่เทพนะ
เออ
เลขปู่เทพก็มีสี่แปดแปดเก้าบ่นะ
แปดสี่
แปดสี่แล้วก็ห้าเก้าเนาะ
สี่ห้าพร้อมคือหลายแท้วะ
ใส่สี่ห้าโอ้
ทางเทิงพู้นน่ะ
โอ้สี่ห้าสี่แปดแปดสี่
โอ้เน้นข้างล่างบ่
โอ้
เน้นสี่แปดแปดสี่แล้วก็ห้าเก้า
อืม
อืมสิบเพิ่นกลับเลขให้นั่น
อืม
แม่น
อืมนี่แหล้วเนาะค่ะสรุสรุปปู่ในตำนานเนาะค่ะเพิ่นให้มาก็คือห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเพิ่นว่าเลขมันสิมาตัวเก่าเนาะค่ะเขาให้กลับให้ว่าซั่นปู่ว่าเนาะค่ะบาดนี้ก็มาได้สองสามสองสี่เนาะค่ะแล้วก็สองเจ็ดเนาะค่ะปู่เพิ่นฝันได้อีกเนาะค่ะว่าเขามาคุ้มให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะกับเพิ่นฝันเห็นงูว่าซั่นงูสองหัวเนาะค่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง มักก็ตามเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะบัดนี้ปู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ปู่เทพเพิ่นก็ได้ฝากมาให้อีกเนาะค่ะปะทะกันเลยเนาะค่ะของปู่เทพกับปู่ในตำนานเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้สี่ห้าแปดเก้าเนาะค่ะก็สี่แปดแปดสี่แล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะเพิ่นเน้นล่างคือศูนย์สี่เนาะค่ะสำหรับปู่ ปู่เทพเนาะค่ะเพิ่นว่าปู่เทพว่าซั่นเพิ่นว่าปะทะกันเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าตรงกับใจท่านผู้ชมบ่สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชม เพียงแต่ทำนี้เนาะค่ะเนาะ
มันว่าสี่ศูนย์นั่นหลวงพ่อแปลว่าคันบ่ถือให้ตกหำว่าซั่น
โอ้บ่ค่ะ <laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแม่หมูในเด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ